สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กันในเกม
Minecraft
นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเรามาอยู่กันกับนิโก้
เลปิ
นะครับผมก็คลิปนี้ครับผมจะมาตามหา Easter Egg กันเหมือนเดิมครับผมในเกม จี ที เอ สี่แหละนะครับนะตอนแรกบอกไหมครับไม่ใช่นะก็ <laughs> น่าพูดเล่นนะครับคุณผู้ชมครับก็โอเคครับผมเดี๋ยวนะใครโทรมาเนี่ย วางสายแม่งนะครับไม่ใช่ญาติโกโหติกากูนะครับก็โอเคครับผมสำหรับ Easter Egg ที่จะมาหากันในคลิปนี้นะฮะเป็น Easter Egg ที่มีชื่อว่าไตหาหัวจามณเทพีเสรีภาพนะครับผมก็อ่ะนะครับ <laughs> เราจะไปตามหาหัวใจกันในเทพีเสรีภาพกันนะครับผมสำหรับ Easter Egg นี้หลายๆคนที่เคยเล่นเกมนี้ก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วเนาะก็จะมาย้อนรอยกันละกันนะครับผมนะเพราะว่าอยู่ดีๆผมก็เข้าเกมนี้มาครับแล้วก็นึกถึง Easter Egg นี้ขึ้นมานะครับผมก็เลยอยากจะไปล่ากันดูนะครับผมนะตอนนี้ผมก็ลง Native Trainer มานะครับก็โอเคครับเราจะทำการใช้กันเลยแล้วกันนะรู้สึกว่าผมจะตั้งอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะก็เหลือที่เหลือก็คือเสกไอ้พวกรถมาเนาะแล้วก็ไปกันเลยแล้วกันเดี๋ยวเรา mark จุดไปที่เทพีเสรีภาพกันก่อนแล้วกันเนาะก็มันจะเป็นเกาะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะ mark จุดแล้วก็ทำการขี่ฮอไปเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวขอเสกฮอก่อนเดี๋ยวนะนี่ไงคา spawning โอเคนะครับเสร็จแล้วเลือกเป็นเฮลิคอปเตอร์เนาะอันนี้แล้วกัน Maverick นะฮะ Maverick โอเคนี่ไงอ่าอ่าเข้ามาแล้วอุ้ยนึกว่าใบพัดมันจะไปขัดกับไอเสาเสาไฟฟ้านะเนี่ยเออโอ้ What is this มันคืออะไรมันคืออะไรเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเสาไฟฟ้าปลิวกันเลยทีเดียวนะฮะก็โอเคครับณจุดๆนี้เดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันนะฮะไปที่เทพีเสรีภาพเนาะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันเลยนะครับผมนะระหว่างนี้ก็ขี่ฮอดูบรรยากาศครับก็อย่างที่เห็นเลยนะโอ้โหศิวิไลมากเลยอ่ะผมไม่เคยขี่ฮอมาอย่างนี้เลยนะเนี่ยนะครับปกติตอนขี่ฮอผมจะไปได้ขี่เอาตอนช่วงกลางวันพวกนี้นะครับผมตอนกลางคืนไม่ค่อยได้เห็นนะฮะโอ้โหได้มาขี่อย่างนี้นี่โคตรสวยเลยดู โอ้โหบรรยากาศใช้ได้ นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปกันเลยแล้วกันนะฮะซึมซับบรรยากาศเล็กน้อยก็พอนะฮะก็ตอนนี้รู้สึกว่า เราอยู่กันในเมือง Liberty City ใช่ไหมก็นั่นแหละครับโอเคครับไม่พร่ำอะไรมากครับเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันนะฮะอยู่ด้านหน้านี้เองนะฮะ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยๆลงกันแล้วกันนะฮะเพื่อความปลอดภัยเนาะเดี๋ยว <laughs> กระโดดลงเล่นๆเดี๋ยวตายเอานะฮะไม่รู้ผมใส่สูตร God Mode หรือยังนะเมื่อกี้ก็โอเคครับนี่ใกล้ถึงพื้นแล้วฮะอ่านิ่มนวลนิ่มนวลนิ่มนวลอ่าถึงกันแล้วโอ้โห โอเค ไปนะครับเราก็ลงกันเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่เทพีเสรีภาพกันเลยแล้วกันนะฮะก็โอเคครับผม อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงด้านหน้าแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าในนี้มีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาสำรวจกันเฮ้ยเดี๋ยวมึงตกใจอะไรกันเนี่ยเออ <laughs> กูก็ตกใจด้วยเลยนะฮะโอเคครับณจุดๆนี้เดี๋ยวเราค่อยๆขึ้นกันไปดูเลยนะฮะเราจะไปดูกันนะฮะนอกจากเรามาดู Easter egg เราจะสำรวจด้วยนะฮะว่าตรงนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมรู้สึกว่าจะมีตำรวจคุมเต็มเลยนะฮะนะรักษาความปลอดภัยกันเต็มที่เลยนะฮะที่นี่เนาะก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราขึ้นกันมาดูกันเลยนะฮะดูซิมีอะไร ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะรู้สึกว่าจะเป็นแค่แบบจุดชมวิวย่อมๆเฉยๆนะครับผมเอาไว้ดูวิวซึ่งกูเห็นแต่ต้นไม้ครับผมก็โอเคครับไม่น่ามีอะไรเนาะเดี๋ยววนสักรอบหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปอีกขั้นหนึ่งแล้วกันนะครับไปอีกชั้นหนึ่งไม่ใช่อีกขั้นหนึ่งนะฮะขึ้นขั้นเดียวจะขึ้นทำไมนะฮะโอเคนี่ไงทางขึ้นมาเดี๋ยวเราขึ้นกันเลยแล้วกันนะฮะดูซิว่าตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวนะเราขึ้นมาตรงนี้เลยแล้วกันตรงนี้น่าจะเหมือนเดิมนะไม่น่ามีอะไรเอากำ โทรมาหามะเขืออะไรกูไม่คุยกับมึงหรอกไอเวนโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสำรวจต่อกันเลยแล้วกันนะฮะดูดิตรงนี้มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรให้เก็บวะเดี๋ยวนะดูซิ ยังไงซิมันคืออะไรเอ่ย อ๋อมันคือชุดนี่เองโหมีเสื้อให้ใส่ด้วยนะครับผมนะก็นี่ครับเป็นเสื้อน่าจะเป็นเสื้อเกี่ยวกับเทพีเสรีภาพเนาะนะก็โอเคครับผมก็อ่ะเดี๋ยวเราสำรวจตรงนี้กันสักนิดนึงแล้วกันนะฮะดูซิว่ามันมีอะไรหรือเปล่าไม่น่ามีอะไรนะน่าจะเป็นแบบแมปธรรมดานะครับสำหรับตรงนี้เนาะเดี๋ยวในส่วน Easter egg นี่เดี๋ยวหลังจากนี้เลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ โอเคนะวนครบหนึ่งรอบแล้วมันไม่มีอะไรนะครับผมนะก็อ่ะสำหรับ Easter egg นะครับผมก็คือมันจะอยู่ในชั้นถัดไปนะครับผมซึ่งมันไม่มีทางขึ้นนะครับผมซึ่งเราก็จะทำการเสกฮอกันมาเหมือนเมื่อกี้เลยครับก็โอเคครับผมลุยกันเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ตรงจุดตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะฮะนี่ครับซ้ายมือตรงนี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวลงลงเลยดูซิถึงเปล่าอ่ะถึงสวยงามครับผมเฮ้ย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 เดี๋ยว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 ฮอมาด้วยทำไมเนี่ยมันจะระเบิดใส่กูวะเนี่ยเดี๋ยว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  <laughs> ตกใจกันเลยทีเดียวโอเคนะนิ่งแล้วนะโอเคครับก็สำหรับ Easter egg นะครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะอยู่ตรงประตูตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไอประตูตรงเนี้ยมันจะมีสี่ทิศใช่ไหมมันจะมีสี่ สี่ด้านนะครับผมก็คือไอจุดที่มันมี Easter egg เนี่ยมันจะอยู่ตรงจุดที่มีป้ายตรงนี้อยู่หน้าประตูนะครับผมซึ่งป้ายมันจะเขียนว่า no hidden content this way นะครับผมถ้าแปลแบบลวกๆก็คือตรงเนี้ยไม่มีอะไรหรอกคุณผู้ชมก็นะครับผมวิธีเข้าไปดู Easter egg ก็ง่ายๆเลยครับผมก็ให้เราเดินทะลุเข้าไปเลยครับอ่านะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยนะมันจะสามารถเข้ามาได้นะครับผมแล้วตรงนี้มันจะมีบันไดใช่ไหมก็เดี๋ยวลองขึ้นกันดูเดี๋ยวนะขึ้นทางไหนเอ่ยเดี๋ยวเก็บปืนก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูนะฮะ อ่ะนะครับปีนขึ้นไปลูกนิโก้ อ่ะค่อยๆปีนขึ้นไปนะฮะก็ณจุดๆนี้คุณผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงอะไรแล้วนะฮะ เป็นเสียงตุบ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 นะครับผมตอนนี้ใกล้ถึงข้างบนแล้วนะฮะโอเค นะครับผมเดี๋ยวเราจะแหงนหน้าขึ้นไปดูนะฮะดูนะครับหนึ่ง สอง สามปึ๊บเฮ้ยคุณผู้ชม เทพีเสรีภาพมีหัวใจอยู่ข้างในด้วยแล้วดูดิหัวใจกำลังเต้นเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดไปเลยครับผมนะก็อย่างที่เห็นเลยนะคุณผู้ชมนะโอ้โหกำลังเต้นตุบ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 เลยว่ะคุณผู้ชมก็โอเคนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันก็คือ Easter egg แหละนะครับผมซึ่งที่มาของ Easter egg อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมใครที่รู้ข้อมูลก็สามารถบอกกันได้แล้วกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราหาทางออกกันก่อนโอ้โหแม่งซื้อหวยไม่ถูกเลยนะครับผมไม่ถูกสักประตูเลยมาถูก <laughs> มาถูกอันสุดท้ายนะฮะคุณผู้ชมครับก็อะไรประมาณนี้ครับผมสำหรับ Easter egg นี้เนาะก็โอเคครับเดี๋ยวเราปีนออกไปปิดคลิปแล้วกันนะฮะก็อะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Easter egg อันนี้เนาะก็เป็น Easter egg สั้นๆนะครับใครที่มีข้อมูลเสริมสำหรับ Easter egg นี้สามารถ Comment บอกกันได้นะครับถือว่าเป็นความรู้เนาะเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะฮะก็โอเคครับผมใครที่มี จี ที เอ ภาคสี่ก็สามารถตามมาสำรวจได้นะครับผมก็มาที่เทพีเสรีภาพแล้วก็ทำตามผมเลยนะครับผมก็จะเจอกับหัวใจนะครับผมก็อะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับ Easter egg นี้เนาะก็โอเคครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะมีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพขออภัยเช่นเดียวกันนะฮะอะไรที่ไม่ดีน้องๆอย่าเอาไปทำเป็นตัวอย่างนะครับผมก็โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
た窓に僕が映ってる。